เราจะมาชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ ตอนนี้ น้ำหนักเราอยู่ที่ 64.55 นะคะ ก็คือ 65 นั่นเองค่ะ ถัดมาเราก็จะมาวัดสัดส่วนนะคะ เริ่มจากเอวค่ะ เอว 30 นิ้วค่ะ หน้าท้อง 33 นิ้วค่ะ สะโพก 40 นิ้วค่ะ ต้นขาด้านซ้าย 21 นิ้วค่ะ ต้นแขนด้านซ้าย 11 นิ้วค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะออกกำลังกายนะคะ ซึ่งเราจะทำ challenge ออกกำลังกายตาม channel YouTube ของคุณ Chloe Ting ค่ะ ซึ่งโปรแกรมที่เราเลือกนะคะ ก็คือโปรแกรม Weight Loss ค่ะ ใช้ระยะเวลาทั้งหมด 21 วันค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะออกกำลังกาย เขาก็จะบอกว่ามีทั้งหมด 5 วิดีโอค่ะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการออกกำลังกายครั้งนี้ 30 นาทีค่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันแรกค่ะ <laughs> เหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำหมดขวดแล้วด้วยค่ะ โอเค เรามาดูกัน เราใส่ Apple Watch นะคะ กิโลแคลอรี่ที่เคลื่อนไหวนะคะ 161 กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้วก็กิโลแคลอรี่ที่เผาผลาญทั้งหมดนะคะ 215 กิโลแคลอรี่ค่ะ โอเค เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน บางท่าก็ทำได้ ทำไม่ได้เราก็จะทำแบบเขาจะมี2แบบคืออย่างยากกับอย่างง่ายเราก็ทำแบบอย่างง่ายไปนะคะ โอเค สู้ๆค่ะ วันนี้เป็นวันที่2ที่เราจะลดน้ำหนักและออกกำลังกายตาม challenge ของคุณ Chloe Ting ในโปรแกรม Weight Loss Challenge ซึ่งวันที่2จะใช้ทั้งหมด 4 คลิปในการออกกำลังกายและใช้ระยะเวลา 20 นาทีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ ที่เราจะลดน้ำหนักและออกกำลังกายตามคลิปบน YouTube ของคุณ Chloe Ting ซึ่งโปรแกรมที่เราเลือกก็คือ Weight Loss Challenge วันที่ 3 มีทั้งหมด 5 คลิปใช้ระยะเวลา 35 นาทีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ ที่เราจะลดน้ำหนักและออกกำลังกายทำ challenge ตาม YouTube ของคุณ Chloe Ting ซึ่งเราเลือกโปรแกรม Weight Loss วันที่ 4 วันนี้คือวันพักนะคะ ก็คือปวดตัวมากเลยค่ะ ขอพักก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะ ที่เราจะลดน้ำหนักและออกกำลังกายตาม challenge ของคุณ Chloe Ting บน YouTube เราเลือกโปรแกรม Weight Loss Challenge ซึ่งวันที่ 5 เนี่ยมีทั้งหมด 5 คลิปค่ะ ใช้เวลา 35 นาที เสร็จแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายวันที่ 5 กิโลแคลที่เคลื่อนไหว 224 กิโลแคล กิโลแคลอรี่ ทั้งหมด 287 กิโลแคลค่ะ ซึ่งวันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เราพยายามทำท่าออกกำลังกายให้ได้ตามทุกท่าในคลิปค่ะ ได้ประมาณ 70% ท่าไหนที่ไม่ได้เราก็พยายามทำช้าๆค่ะ แล้วก็เรากลับไปดูคลิปย้อนหลังวันที่ 1 ถึง 3 ว่าที่เราออกกำลังกายมาท่าไหนที่เราทำไม่ได้ เราก็พยายามดูอีกรอบนึง แล้วก็วันนี้ก็มาลองทำดูนะคะ แล้วก็ทำช้าๆดู ก็จะเหนื่อยประมาณนี้ค่ะ สู้ๆต่อไปค่ะ วันนี้วันที่ 6 นะคะ ที่เราจะลดน้ำหนักและออกกำลังกายตาม challenge ของคุณ Chloe Ting บน YouTube โปรแกรมที่เราเลือกก็คือ Weight Loss Challenge ซึ่งวันที่ 6 เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด 5 คลิป ใช้ระยะเวลา 35 นาทีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 7 นะคะ ที่เราทำ challenge ของคุณ Chloe Ting ในโปรแกรม Weight Loss Challenge นะคะ ซึ่งวันที่ 7 เนี่ยก็คือเป็นวันหยุดค่ะ พักก่อนนะคะ วันนี้คือวันที่ 7 นะคะ ที่เราลดน้ำหนักอยู่ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักดูว่าตอนนี้เราน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว 63.7 นะคะ ก็คือลดมา 1 กิโลนั่นเอง ถัดมาเราจะมาวัดสัดส่วนกันนะคะ เอว 29.5 ค่ะ หน้าท้อง 31.5 ค่ะ สะโพก 38 ค่ะ ต้นขาด้านซ้าย 21 ค่ะ ต้นแขนด้านซ้าย 11 ค่ะ